หมายความว่าอย่างไง ไม่มี หากพูดกันตามตรงแล้ว ตัวเลขนี้ไม่ควรมีอยู่ในระบบรู้คิดทางคณิตศาสตร์ที่มีอยู่ของเรา นี่เป็นเหตุผลพื้นฐานที่ว่าทำไมผมถึงยกเลิกฉู่ไป ตอนนี้เราไม่มีคุณสมบัติที่จะอ้างว่าทุกสิ่งในโลกนี้สามารถวัดทุกอย่างได้ด้วยตัวเลข นายกำลังพูดว่าตัวเลขปีศาจแก้ไม่ได้งั้นเหรอ ไม่ ถ้าสุภาพบุรุษและสุภาพสตรี ตัวเลขปีศาจไม่ใช่สิ่งที่แก้ไขไม่ได้ และไม่ใช่ฝันร้ายในโลกคณิตศาสตร์ของเรา แต่เป็นสนามใหม่ที่เราไม่เคยเข้าไปสัมผัส และตอนนี้สิ่งที่จะทำให้ชุมชนคณิตศาสตร์ของเราสามารถแก้ปัญหาพวกนี้ได้ก็คือ ผู้สร้างหมายเลขปีศาจคือคุณแบร์แห่งมหาวิทยาลัยเซนโดนัส แบร์นี่คือใคร ดูเหมือนว่าจะเป็นชายหนุ่มที่ตีพิมพ์บทความเมื่อสักครู่นี้ ไม่คิดว่าจะเป็นเขา ระหว่างการบรรยายสรุป แท้จริงแล้ว คือคนที่ชื่อว่าแบร์เป็นคนเสนอ หลายคนในตอนนี้อาจจะไม่คุ้นเคยชื่อของเขา เพราะคุณแบร์เป็นคนถ่อมตัวมาก ดังนั้นหลังจากที่มีการเสนอตัวเลขปีศาจในการประชุมแลกเปลี่ยนคณิตศาสตร์เมื่อไม่กี่วันก่อน ผู้เข้าร่วมถึงถูกขอร้องไม่ให้เปิดเผยชื่อของเขาต่อโลกภายนอก แต่ตอนนี้สำหรับเราในวิชาคณิตศาสตร์ที่จะเอาชนะความยากลำบากนี้และเข้าถึงสาขาใหม่ทั้งหมด เราต้องการให้คุณแบร์ก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำของเรา แบร์เอายังไงต่อดี เขาล่ะ พี่ ดูเหมือนว่าแบร์จะไม่อยู่ที่นี่ ฉันคิดว่าเขาไม่สามารถระงับความอยากรู้อยากเห็นของเขาได้ แต่ก็ไม่เป็นอะไร ไม่ช้าก็เร็ว เขาจะมาหาฉันเอง เฮ้ พวกเธอได้ยินข่าวลือหรือเปล่า ล่าสุดมีข่าวลือว่าบุคคลลึกลับที่เสนอตัวเลขปีศาจนั่นก็คือแบร์ ฉันได้ยินมาเหมือนกัน และตอนนี้ก็กำลังเรียกร้องให้แบร์ลุกขึ้นมาแก้ปัญหาที่เขาหยิบยกขึ้นมา ผู้ชายคนนั้น อาเบล ดึงความสนใจมาที่ฉัน และไม่มีใครสนใจเรื่องฮาร์วาร์ดอีกต่อไป แบร์ โทบี้ ฉันไม่ได้บอกนายเมื่อกี้เหรอ ว่าฉันเห็นว่าสถานการณ์ไม่ค่อยดี ฉันก็เลยหลบออกมาจากที่นั่นก่อน ฉันไม่รู้อะไรมากนะเกี่ยวกับส่วนที่เหลือ ดังนั้นไม่ต้องมาถามฉัน นั่น ศาสตราจารย์ประวัติศาสตร์ คุณแฮงค์อาจารย์แฮงค์ คุณแบร์ฉันรู้ว่าตอนนี้เธอประสบความสำเร็จ และมีชื่อเสียงอย่างมากในวิชาคณิตศาสตร์ แต่เธอมีปัญหากับฉันหรือเปล่า เธอสอบวิชาประวัติศาสตร์ของฉันไม่ผ่านทุกครั้ง นี่ อาจารย์แฮงค์ได้โปรดฟังผมอธิบายก่อน ความจำของผมเกี่ยวกับหัวข้อประวัติศาสตร์ ยังคงเลือนลางอยู่นิดหน่อย แบร์เธอจำฉันได้ แม้ว่าตอนนี้เธอจะมีชื่อเสียง แต่เธอก็ยังคงเป็นนักเรียนอยู่ เธอต้องตั้งใจเรียนก่อน และไม่หยิ่งยโส อาจารย์แฮงค์ครับ มีคนตามหาแบร์อยู่ หาอะไร เห็นไหมว่าฉันกำลังสอนบทเรียนให้เขาอยู่ แต่ว่าอาจารย์ครับ ฉันบอกว่าฉันกำลังสอนบทเรียนให้เขา ไม่มีใครสั่งใครสอนหรือไง ว่าไม่ให้พูดแทรกเวลาอาจารย์พูดอยู่น่ะ คุณแฮงค์ผมกำลังตามหาคุณแบร์อยู่ เออรองประธานมาแล้ว แบร์ทำไมเธอยังไม่รีบไปอีกล่ะ อย่าให้รองประธานรอสิ เจอกันอีกแล้วนะแบร์ ประธานคาวิน คุณมาหาผมเพื่อตัวเลขปีศาจสินะ ตอนนี้โลกภายนอกกำลังเรียกร้อง เธอสามารถยืนขึ้นเพื่อแก้ปัญหาตัวเลขปีศาจ โดยธรรมชาติแล้ว สมาคมคณิตศาสตร์เมืองหยาโป้ของเรา ก็ได้รับแรงกดดันเช่นกัน หวังว่าเธอจะช่วยเราด้วย นี่ เราต้องการความช่วยเหลือจากเธอจริงๆและไม่ได้มีผลเสียต่อเธอเช่นกัน ผมไม่ต้องการช่วย ฮ่า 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 โทบี้ นายเป็นอะไรไหม แย่แล้วคุณบริตนี คุณลองออกไปดูสิ แบร์เขาถูกพาตัวไปแล้ว ภาพเนี่ยก็ได้ตัดมาที่ ห้องประชุม รองประธานวิทยาลัย4คน อุปนายกสมาคมคณิตศาสตร์3คน นอกจากนี้ ยังมีมัคคนายกของสมาคมมากกว่า1โหลที่ประตู ประธานคาวิน คุณพูดมาตรงๆเลยสิ ว่าคุณต้องการบังคับฉันให้ตกลง คุณแบร์เธอปล่อยปีศาจออกมาแล้ว เธอจะทิ้งโลกคณิตศาสตร์ทั้งหมดไม่ได้แล้วใช่ไหม ประธานคาวิน คนอยู่ในโลกคณิตศาสตร์ที่คุ้นเคยกับการเรียกความจริงว่าปีศาจเหรอ เจ้าเด็กนี่ไม่รู้หรอว่าเราเป็นใคร เธอ ตัวเลขปีศาจแสดงเป็นอัตราส่วนของจำนวนเต็มไม่ได้เหรอ มากกว่าจำนวนปีศาจ สี่เหลี่ยมจัตุรัสด้านละ2กับสี่เหลี่ยมจัตุรัสด้านละ3สี่เหลี่ยมจัตุรัสด้านละ5ซึ่งไม่สามารถแทนด้วยอัตราส่วนของจำนวนเต็มได้ ตัวเลขดังกล่าวมีมากมายนับไม่ถ้วน และสามารถพิสูจน์ได้อย่างแม่นยำทางคณิตศาสตร์ ตอนนี้ฉันสามารถบอกพวกคุณได้มากสุดเพียงเท่านี้ เธอหมายถึง เราคิดผิดมากี่ปีแล้ว นี่เป็นเรื่องปกติมากๆคณิตศาสตร์เองก็เป็นวิชาที่ค้นพบข้อผิดพลาดตลอดเวลา และแก้ไขข้อผิดพลาดอยู่ตลอดเวลาไม่ใช่เหรอ เพียงค้นหาวิธีการพิสูจน์ตัวเลขประเภทนี้ใหม่ และขยายขอบเขตของตัวเลข คุณแบร์ต้องรู้วิธีการพิสูจน์และคำจำกัดความได้โปรดช่วยเราช่วยชุมชนคณิตศาสตร์ ผมขอโทษประธานคาวิน ผมช่วยเรื่องนี้ไม่ได้จริงๆ ผมเห็นสิ่งที่คุณกลัว พวกคุณกลัวที่จะเชื่อความจริงที่มีอายุนับศตวรรษจะถูกล้มล้าง และคุณกลัวว่าคุณจะเดินไปผิดทางโดยไม่ได้ตั้งใจ ความกลัวเป็นเรื่องปกติ ในบ้านเกิดของผม ผู้คนหลายชั่วอายุคน ได้ท้าทายปีศาจที่น่าสะพรึงกลัวพวกนี้ เพื่อความจริงและความรู้ มันเป็นเพราะความกลัวในสิ่งที่ไม่รู้ ที่ต้องการที่จะเข้าใจความกลัวและยอมรับความจริง บรรพบุรุษพยายามครั้งแล้วครั้งเล่า ด้วยความกล้าหาญที่จะขัดขวางปีศาจพวกนี้ ถ้าผมให้ผลลัพธ์โดยตรงตอนนี้ มันจะเป็นผลอันตรายต่อโลกคณิตศาสตร์ ผมเชื่อว่า ตราบใดที่ชุมชนคณิตศาสตร์เผชิญหน้ากับความกลัวโดยตรง และฟื้นฟูความกล้าหาญ มือใหม่ก็สามารถผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไปได้ ท้ายที่สุดแล้ว เพลงของมนุษยชาติ คือเพลงแห่งความกล้าหาญ เพลงสวดของมนุษยชาติ คือเพลงแห่งความกล้าหาญ คุณแบร์พูดถูก เราต้องการผลกำไรมากเกินไปในตอนนี้ ขอบคุณสำหรับคำแนะนำของคุณในวันนี้ และชุมชนคณิตศาสตร์ จะจดจำการมีส่วนร่วมของคุณตลอดไป ไม่ ไม่ รองประธาน คุณทำเกินไปแล้ว พวกคุณ เกิดอะไรขึ้นกับแบร์ของฉัน อาจารย์ ผมอยู่นี่ คุณบริตนี ผมสบายดี พวกเขามาหาผมแบบดี ฉันขอโทษนะคะ ฉันขอโทษนะคะ ฉันคิดว่า ผมเข้าใจ ผมเข้าใจ แบร์เป็นอัจฉริยะ และเขาก็เป็นศิษย์รักของคุณบริตนีด้วย พวกเราก็กระทันหันไปนิดหน่อย ที่พาเขาไปโดยไม่บอกคุณ นี่ ฉันหุนหันพลันแล่นไปหน่อย ฉันได้ยินโทบี้บอกว่าเธอถูกพาตัวไป และฉันกลัวว่าพวกเขาจะทำร้ายเธอ ไม่ต้องกังวลอาจารย์ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับผม และต่อหน้านักเรียนมากมายในโรงเรียนนี้ พวกเขาจะทำอะไรผมไม่ได้หรอก อย่างไรก็ตาม แบร์ฉันมีคำถามที่ตั้งใจจะถามเธอจริงๆ มีปัญหาอะไรเหรอครับ ทำไมเธอ ถึงเอาตัวเลขปีศาจมาสร้างความโกลาหลในครั้งนี้ และก็เป็นอันตัดจบมังงะเรื่องนี้ในตอนนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับ ก็เหมือนเดิมครับสำหรับใครที่ชื่นชอบมังงะเรื่องนี้แล้วอยากจะให้ผมเนี่ยทำตอนต่อไปออกมาให้เร็วๆ ผมก็ไม่ขออะไรมากครับ ผมก็ขอทุกๆท่าน คนละ1ไลค์1แชร์ Subscribe 1กระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ย ในการทำมังงะเรื่องนี้จนถึงตอนล่าสุดหน่อยละกันนะครับ ถ้าอะไรเยอะคนคอมเมนต์เยอะเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำตอนต่อไปออกมาให้เร็วๆเลยละกันนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ